นี่ครับผมอยู่กับผมครับแคะแซะแงะนี่ครับปลาหมอ ตัวใหญ่ครับ ปลาหมอปลากระดี นี่ปลาช่อนครับ ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ
ปลาสลิด
นี่ครับปลาสลิดตัวใหญ่ฮะ ไอหมอนั่นไม่เรียกปลาสลิดเรียกปลาอะไรไม่รู้ นี่ครับปลาหมอใหญ่ครับ นี่ครับไม่น่ามีปลาเยอะครับ แต่ก็มีเยอะครับนี่ ยังไม่หมดครับยังจับไม่หมดนู่นครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะวันนี้พามา หาปลาหาดูปลาครับผมในนา นี่ครับผม วิดปลาบ้านๆครับ อันนี้อุปกรณ์ช่วยหาปลาครับผม40 ดีกรีครับผม อุปกรณ์ช่วยหาปลาครับ นี่ครับ ได้ตัวนี้แจ่มครับ ปลาปักก็จะไม่เจ็บนะครับ ไปครับ นี่ครับผม ไปเบิ่งนี่จับไปรอบแล้วครับยังขึ้นอยู่นะ ยังขึ้นอยู่ครับจับไปรอบแล้ว ยังขึ้นอยู่นะครับผมนี่ครับ ต้องจับอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับจับ ไปรอบแล้วครับ ยังขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ บริเวณที่มีปลาอยู่นะครับผม ปลายังอยู่นะครับ นี่นะครับบริเวณทุ่งนาครับ ทุ่งนา นี่ครับผมบรรยากาศ ตอนนี้ จะเที่ยงแล้วนะครับประมาณ5 โมงครับผม อากาศกลางนาก็มันก็ ไม่ร้อนมากครับ ลมมีลมโชยมั่งครับผม นี่ครับอยู่กับผมครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะพาดูหาปลาครับ ง่ายๆปลาตัวใหญ่ครับผม อย่าลืมกดซับตะไคร้กด กระดิ่งให้กับแคะแซะแงะด้วยนะครับผม เดี๋ยวแคะแซะแงะ จะลง คลิปให้ดูบ่อยๆนะครับผมครับสวัสดีครับ